สวัสดีครับทุกคนเราก็จะมาเดินชมสวนกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผม อ่าเราก็จะเดินชมชมสวนชมแมกไม้ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับผม ร่มรื่นมากรมณียสถาน คือสถานที่อันร่มรื่นนะครับผม อ่าขณะนี้ผมเองได้พา อ่าเพื่อนๆทุกคนนั้นมาชมสวนสาธารณะนะครับผม สวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพมหานคร อ่าสวนนี้มีชื่อว่าสวนรถไฟนะครับผม ซึ่งเป็นพื้นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มอบให้เป็นที่สาธารณะ เป็นสถานที่ใช้สำหรับผู้คนมาวิ่งออกกำลังกาย มาเดินชมสวนมาเดินชมแมกไม้ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับผม อ่า อ่ายอมรับว่าสถานที่ร่มรื่นมากครับผม ยิ่งหน้าฝนแบบนี้ต้นไม้ดอกไม้เขียวชอุ่มนะครับผม อ่าพอต้นไม้ดอกไม้เจอฝนเนี่ยมันก็นำความชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นมาสู่หัวจิตหัวใจของเราอ่าเราเดินออกมาเพื่อมาเจอสิ่งเหล่านี้เราออกจากห้องมาเพื่อมาเจอต้นไม้นานาพันธุ์จริงไหมฮะเมื่อเรามาเห็นมาสัมผัสแล้วเนี่ยเราก็เกิดความประทับอกประทับใจ แล้วเราก็ อ่าได้กำไรนะครับผมกำไรในที่นี้หมายถึงว่าจากที่ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสเราก็ได้เห็นได้สัมผัส ได้ดูนะครับผม เราก็จะเดินออกไปเรื่อยๆเพื่อที่จะโน่นแหละ ไปทะลุออกเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมสวนนี้กับหมอชิดใหม่สวนนี้กับกรุงเทพอภิวัตรสวนแห่งนี้กับเซ็นทรัลลาดพร้าวสวนแห่งนี้กับสะพานควายอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมอยู่ใกล้กันนิดเดียว ห่างกันแต่ละจุดไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับผม ใช้เวลานิดหน่อย เนี่ยเห็นไหมเขาทำเป็นสถานที่สวยมากครับเป็นทางเดินลงหินขัดอย่างดีเลยเห็นไหมฮะ ปลูกดอกไม้สีเหลืองอลามนะครับผม เนี่ยสถานที่มีบ่อน้ำมีห้วยหนองคลองบึง เพื่อให้มี ปลามีสัตว์นานาพันธุ์ได้อาศัยเป็นที่อยู่ที่อาศัยนะครับ เนี่ยเมื่อมีแหล่งน้ำมีหนองน้ำก็ต้องมีปลาอาศัยอยู่ใช่ไหมฮะ นี่ เป็นลูกปลาลูกช่อนปลาปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย คนอีสานเขาเรียกว่า ปลาลูกคอกเห็นไหมครับเนี่ยแตกอยู่เนี่ย เนี่ยนี่นี่นี่ ปลาลูกคอกก็คือลูกปลาช่อนนั่นแหละฮะ อ่าคนอีสานเรียกปลาลูกคอกนะฮะ นี่เห็นไหมครับ สวนสวยๆ อ่าสวนสวยๆเนี่ยเป็นสถานที่อยู่ของคน คนที่มาเดินชมสวน ก็ได้มารู้มาเห็นเห็นไหมฮะผมจะพาทุกท่านเดินชมตรงนี้แล้วก็ไปทะลุออกตรงนู้น เป็นไงบ้างครับนี่คือภายในสวนรถไฟนะครับผม สวนรถไฟก็จะมีพื้นที่ปลูก ดอกไม้สวยๆ เห็นไหมครับพื้นที่ปลูกดอกไม้สวยๆ มีนาบัวเห็นไหม นี่บัวที่เรานำมาไหว้พระบัวที่เราเอารากมาเชื่อมนะครับผม อ่าบัวที่เราเอาเม็ดมากินได้นี่แหละฮะ อ่าเราเรียกว่าบัวหลวงเนาะ นี่เห็นไหม นี่หมากบัว นี่กำลังเกิดเห็นไหมครับ หมากบัวนาบัวกำลังเกิด เนี่ย เป็นนาบัว นะครับผม สวนบัวนาบัว นี่ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เราได้มาจำมาเห็นมาสัมผัสนะครับผม นี่เป็นนาบัว นี่ก็เป็น เตยน่าจะเป็นเตยหอม อ่านี่เป็นเตยหอมนะครับ ก็จะมีพื้นที่ นาบัวด้วยพื้นที่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เห็นไหม นี่ เป็นพื้นที่ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพื้นที่นาบัวเป็นพื้นที่ ไม้ดอกไม้สวย ถือว่าสวยงามนะครับผม โอ้เราจะไม่เดินไปทางโน้นหรอกเราจะเดินไปดูแค่นี้ อ่ะเห็นไหม สวนสวย คู่กับ ดอกไม้งาม ดอกไม้ก็งามสวนก็สวยนะครับผม อืมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปโน่นแล้วก็ไปออกทางโน้นนะครับผม เดินไปเรื่อยๆ ชมอะไรต่อมีอะไรไปเรื่อย อืม เดี๋ยวเราจะออกประตูทางด้านหน้า สวนซึ่งเชื่อมต่อกับสวนจตุจักรนะครับผม นี่เป็นพืชน้ำทั้งนั้นเลย มีเตย มีบัวนะครับผม ทำเป็นนาบัว บัวที่เขากินหมากกินเม็ดบัวที่นำมาไหว้พระนั่นแหละฮะ เห็นไหมพื้นที่กรุงเทพเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับผม เขาก็เปลี่ยนจากพื้นที่ลุ่มให้มาเป็นนาบัวภายในสวน เป็นสวน ดอกไม้สวยๆนะครับผม เป็นไงครับความร่มรื่น ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยบ้างไหม เออ นี่แหละเราจะเดินออกไปโน่นนะนะครับผม เราจะเดินออกไป จะเดินออกไปตามถนน ภายในสวนก็จะมีถนนลาดยาง อย่างดีเลยสำหรับคนปั่นจักรยานก็ได้สำหรับคนที่มาวิ่งก็ได้สำหรับคนที่มาเดินก็ได้นะครับผม ที่นี่อยู่ร่วมกันได้ ใครชอบปั่นจักรยานก็ปั่นไปคนชอบเดินก็เดินไป คนชอบวิ่งก็วิ่งไป อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติอย่างสงบสุข เป็นกำไรของทุกคน คนเดินก็ได้ออกกำลังกายคนวิ่งก็ได้ออกกำลังกายคนปั่นจักรยานก็ได้กำลังกายนะครับผมเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างได้ พื้นที่สาธารณะแปลว่าพื้นที่เปิดสำหรับคนทุกคน สามารถเข้ามาอยู่ได้ มาเดินเล่นมาเดินเที่ยวมาเปิดหูเปิดตาได้หมดนะครับผม พื้นที่ร่มรื่นมาก ตัวผมเองเนี่ยผมมาสวนที่นี่รู้จักที่นี่ครั้งแรกเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับผมผมมา หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้มาหลายปีเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งจะกลับมาใหม่นี่แหละเมื่อ เมื่อปีที่แล้วผมก็มาตอนนั้นมีสวนทานตะวัน แล้วก็มาอีกคราวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับอีก ชนิดใหม่นะครับผม อ่านะ เป็นที่ใหม่เป็นพืชชนิดใหม่ อ่าเห็นไหมลมลื่นไหม อ่านี่ต้น อันนี้เขาเรียกต้นหางนกยูงนะครับผม ต้นหางนกยูง เนี่ยเราจะเดินออกไปสวนจตุจักรนะครับผม คนก็ยังออกกำลังกายกันบางคนก็วิ่งได้ทั้งวัน คือเหนื่อยเหนื่อยเขาก็พักไงพอหายเหนื่อยแล้วเขาก็วิ่งใหม่เพราะสวนที่นี่มันเปิดตั้งแต่ตีสี่ถึงสองทุ่ม อ่าคุณมีเวลาทั้งวันคุณก็สามารถวิ่งได้ทั้งวัน คุณมีเวลาน้อยคุณก็มาวิ่งได้ตามที่คุณมีเวลา หรือคุณไม่มีเวลาคุณก็มาเดินเอานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากทุกท่านทุกคนเอาไว้เป็นอาหารตาอาหารใจหวังว่าจะได้รับ ความรู้นิดๆหน่อยๆสำหรับการมาเที่ยวสวน ทั้งหมดที่ผมพามาก็คือสวนจตุจักรสวนสมเด็จพระพันปีหลวงแล้วก็สวนรถไฟนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ